สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาพบกับพี่ผมนับถือคือพี่เจี๊ยบครับผมเจี๊ยบนี้ชอบเล่นกล้องมาหลายยี่ห้อครับผมแต่ที่แกชอบสุดแกไปจบที่กล้อง Sony นะครับ A7 แล้วก็เล่นกับเลนส์มือหมุนมาถามพี่เจี๊ยบเลยว่าเลนส์มือหมุนตัวไหนที่พี่เจี๊ยบใช้บ้างครับตอนนี้ครับ
คือจริงๆแล้วตอนนี้ที่ใช้มือหมุนติดกับ Sony Alpha 7 เนี่ยผมชอบที่สุดก็คือ Leica Mount M 50 1.4 มันน่าจะเป็นปี 1961 หรือ 1960 เนี่ยประมาณเนี่ยเป็นตัวที่เป็นเลนส์วินเทจมากอายุเกือบ 60 ปีละ
โอ้ยพี่
<laughs> ตัวนี้เอาไว้ยืมใช้กันดีกว่า แต่เลนส์รุ่นนี้นะแปลกอย่างนะ มันมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันชั้นหนึ่งคุณจะเห็นมีเลข 13 อยู่ท้าย M ตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นรุ่นแรกๆ น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งเลย แต่หลังจากนั้นก็จะไม่มี M13 ผมก็ไม่รู้ความหมายมันว่ามันคืออะไร แล้วผมชอบคลาสสิกของมันคือ hood ของมันเนี่ยโอ้โหนี่ผมต้องไปหาต่างหากมานะ ไปบิดจาก eBay มานะ เป็นรุ่นของมันเลย แล้วสังเกตไหมเตอร์เนี่ยต้องเป็นฟิลเตอร์ที่ของมันแท้ๆซึ่งต้องไม่มีขอบยื่นออกมาไม่งั้นมันจะใส่ตัวนี้ไม่ได้ คุณหาฟิลเตอร์ที่ใส่ลงไปในนี้ได้ของญี่ปุ่นก็มีให้ใช้เพียงแต่ว่าเวลาคุณจะใส่ hood ตัวนี้คุณใส่ไม่ได้ฉะนั้นผมก็เลยตัดใจว่าก็ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เอาตัว hood เนี่ยเป็นตัว protect เพราะว่าระยะของมันคงไม่เข้าไม่ใกล้ที่สำคัญคือไอ้ตัวปิดหน้ากล้องเนี่ยสั่งมาต่างหากหายากมากลักษณะของมันคือมันบางเฉียบเลยแล้วเวลาใส่ลงไปเนี่ยแล้วผมก็ล็อกมัน ติดละ โดยทั่วไปแล้วคนที่เคยใช้เลนส์ไลก้าเนี่ยก็จะรู้ว่าไลก้านี่เป็นเลนส์ที่มีความคมชัดแล้วก็มีความนุ่มนวลสีแน่นแล้วก็สดใสอ่ะแต่มันไม่คมเหมือนกับเลนส์ในตระกูลของญี่ปุ่นที่แบบคมกริบเลยอะไรเงี้ยแต่ character มันดูแล้วสบายรู้สึกได้เลยว่ามีความชัดลึกก็มันทำให้ภาพมันมีชีวิตชีวา จริงๆแล้วสมัยก่อนก็จะใช้นิคอนเป็นหลักแต่ความคมของนิคอนนี่ก็ถือว่าสุดยอดหลายตัวแต่พอได้มาใช้เลนส์50 1.4 ตัวนี้เป็นขวัญใจผมเลยแต่ผมมีอีกตัวคือ35 1.4 FLE ตัวนั้นจะคมต่างจากตัวนี้ก็คือ character ของไลกาแต่เมื่อดูภาพและความนุ่มนวลแล้วเนี่ยก็ยังสู้เลนส์วินเทจตัวเก่าๆไม่ได้ผมก็เลยใช้ตัวนี้ติดกับกล้อง Alpha 7 II ตลอดเวลาแต่ตรงนี้เวลาที่ใช้มันก็จะมีอะแดปเตอร์ของ Metabo ที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัวนี้ใช้อยู่เป็นประจำผมว่างานมันดูดีแล้วก็2คือมันมีความแข็งแรงสูงมันไม่ก๊อกแก๊กอ่ะมีความละเอียดการ
ทำไมพี่เลือกใช้เมทัลโบ
precision ของมันในการทำชิ้นส่วนของมันค่อนข้างจะดีนะราคาอาจจะสูงนิดนึงแต่ถ้ามีถูกๆของจีนของอะไรก็มีนะ
ตัวนี้ลองถ่ายภาพบุคคลมา
โอ้ถ้าเป็นเรื่องภาพบุคคลนี่บอกได้เลยว่าสวยมากไม่ว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor นะ
และโบเก้มันเหมือน
ผมว่า bokeh มันจะให้ออกแบบเบอร์แบบ smooth แล้วไล่ไปแล้วเวลาที่สีกับแสงที่มันตัดกันอ่ะมันจะให้ความรู้สึกสดใสอ่ะแม้กระทั่งใช้ ISO ค่อนข้างสูงแล้วนะมันก็ยังได้ภาพที่ค่อนข้างจะดีมากเลยผมไม่เป็นคนที่ชอบทางด้านเทคนิคนะแต่ชอบถ่ายภาพแบบ feeling เท่านั้นเองถ้าถามว่าใช้เดินบนถนนถ่ายรูปทั่วไปเนี่ยไอเนี่ยสุดยอดแล้วที่ผ่านมานี่ขนเลนกันเต็มไปหมดเลยสุดท้ายมันมาจบได้เลนตัวนี้ตัวเดียวจะถ่ายตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนตัวนี้โอเคสุด
เก็บ detail ดี
โอ้ยอดเยี่ยมที่มืดที่สว่างมันไม่ถึงขนาดมืดก็มืดไปเลยสว่างก็สว่างไปเลย
เคยถ่ายย้อนแสงครับพี่
ผมเคยถ่ายย้อนแสง แต่บางมุมเนี่ยมันอาจจะดูฟุ้งคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยพอดูไปเรื่อยๆภาพนั้นอ่ะมันอาจจะสวยก็ได้ผมถ่ายเพื่อเก็บความทรงจำนะ
นอกจาก Leica M แล้วพี่ยังมีพวก Leica R บ้างไหมครับ
ผมมี Leica R อยู่ชุดหนึ่งตัวเลนส์ R เนี่ยผมมีตั้งแต่ 35 2.8 50 1.4 แล้วก็มี 135 2.8 ตัวนั้นเป็นตัว
2.8
prototype มันเคยก็พูดกันนะเดี๋ยวว่างๆจะเอามาให้ดูถามว่ามันแตกต่างกับเลนส์ของญี่ปุ่นไหม มันก็ต่างกันนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ขาดเหมือนกับการใช้เลนส์ของ M นี่มันจะขาดชัดเจนใช้ M จะรู้แล้วว่าความแตกต่างระหว่าง Leica M กับเลนส์ของญี่ปุ่นมันแตกต่างกันยังไงดังนั้นคนที่เล่น Leica เนี่ยจะเล่น Leica M มากกว่าแต่ส่วน R เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นบางตัวเท่านั้นเองที่มี character ค่อนข้างสวยงามอย่างเช่น R80 1.4 ตัวนั้นนะโอ้สุดยอดสวยมาก bokeh ตายผมเคยใช้อยู่พักหนึ่งปกติแล้วเลนส์50เนี่ยโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนค่อนข้างจะคมชัดแล้วก็ดีไปหมดตัว R ของ Leica R เมื่อมาใช้กับ Sony ก็ตัว 50 ก็ถือว่าดีมากทุกวันนี้ผมยังมี DF อยู่มี Nikon body ตัวใหญ่ๆอยู่แต่สุดท้ายเวลาที่ผมหยิบมาใช้ที่ไรนะผมก็ต้องเก็บมันกลับไปแล้วนำมันกลับมาใช้กับกล้อง Sony มาใช้
นี่พี่เจี๊ยบเผื่อคนเขาสนใจที่จะหากันในเวลาเลือกเลนส์ไลก้าต้องดูยังไงบ้างครับพี่
ศึกษาหาข้อมูลก่อนว่าเลนส์แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงจริงๆมีร้านที่ขายเลนส์อยู่เนี่ยเยอะแยะอย่างที่มาบุญครองหลายร้านเลยนะแล้วก็ถือกล้องไปลองถ่ายดูกับกล้องเราเราชอบไหมแต่ถามว่าเลนส์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็อย่าให้มันเกิดมีลา มี fog ขึ้นแล้ว compound เนี่ยไม่เสียหายเกิดเป็นขอบอะไรเงี้ยชิ้นเลนส์ compound อยู่2คู่ส่วน character อย่างอื่นเนี่ยผมว่าเลนส์พวกนี้ถ้าเอากันจริงๆนะส่วนใหญ่ก็มีการผ่านการล้างเลนส์มาด้วยอายุของมันแล้วเนี่ยมันยังมีการเคลือบการอะไรต่างๆของตัวนี้ถ้ามองเนี่ยจะมีสีสันอยู่เลยตัวนี้ก็มีการล้างทำความสะอาดมาเหมือนกันแล้วก็เป็นเลนส์ที่รักษาง่ายนะผมมองนะผมยกตัวอย่างเช่นเวลาผมถอดตรงเนี้ยเห็นไหมแต่จริงๆไม่ควรนะอย่าไปถอดบ่อยเห็นไหม
ครับ
มันก็จะออกมาแล้วก็ทำรักษาทำความสะอาดอะไรต่างๆได้ง่ายแล้วก็กลับเข้าไป เห็นปะผมเป็นคนที่ถ่ายกับไลก้าแล้วเนี่ยผมชอบถ่าย under นิดนึง เนี่ยตอนนี้คุณสามารถ test ได้ ก็ลองเอามาดูว่า มันมียังไง